วัสดีครับมื้อนี้ผมบ่าวไก่คนมักหลอกครับ มื้อนี้มาที่นะครับที่อ่า วัดป่านะครับ สวนธรรมนะครับ ที่อำเภอภักดีชุมพลที่บ่าวไก่อยู่นี่แหละครับมื้อนี้นะ โอ้ยฝนตกมันมือพี่น้องเอ้ยนะพามาชมบรรยากาศฝนตกเอียนใหม่ๆนะครับแต่ว่ามันสิตกอยู่ช่วงกลางวันครับกับพุละช่วงตี สี่นะครับตีห้าบัดนี้กลางวันก็สิตก เรื่อยๆนะบรรยากาศครับ อันนี้ทางล่างข้าขึ้นไปมุมพุ่นครับสิมีวัดถ้ำแสงเทียนเด้อพี่น้องขึ้นไปทางพุ่นนะ พามาเบิ่งบรรยากาศเนี่ย บรรยากาศดีดีมื้อนี้ ฝนเอียนเรียบร้อยนะบ่ตก <laughs> ตกวังเท่าไหร่นี่ วังจักโมง ตกแล้ววังสี่โมงนะบัดนี้เอียนละบัดนี้บ่บ่ตกก็ได้บัดนี้สิไปตกอีกรอบนึงพุ่นละตีสี่ตีห้าพุ่นละบัดนี้อีกรอบนึงสิตกนะ มื้อนี้เพิ่นมีคอร์สนะคอร์สเก็บอารมณ์คอร์สปฏิบัติธรรมนะครับ ที่ ที่ จุดนี้นะครับ ที่จุด วัดถ้ำแสงเทียนหรือสวนธรรมที่บ่าวไก่ย่างมานี่แหละนะครับ นี่นะ รวม รวมหมดครับทั้งพระอาจารย์นะครับทั้งพ่อขาวแม่ขาวนะผู้มาร่วมปฏิบัตินะก็จะอยู่ประมาณสักห้าหรือหกสิบ นะครับคนนี้แหละครับอยู่ประมาณนี้นะครับหลายจุดหลายหม่องนะ อันนี้กุฏิหลวงพ่อนะครับ พระครูสมพงษ์นะกุฏิหลวงพ่อนะครับอยู่อยู่บ่ประจำเนาะครับเพราะว่าหลวงพ่อเราเป็นคนที่สิบ่ประจำกุฏินะหลวงพ่อเราสิหม่องใดที่ถ้าคนหลายอีหลีหลวงพ่อเราก็สิไปเฮ็ดเต็นท์อยู่ นะนะ ถ้าเต็นท์นั้นน่าจะเป็นเต็นท์หลวงพ่อนะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยย่างไปหาหลวงพ่อนะ นะบรรยากาศดีพี่น้อง นะครับนะโอ้ย ย่างไปหาหลวงพ่อกัน โอ้ยภูเขาพี่น้องโอ้ยงามบ่พี่น้อง นะบรรยากาศดีนะนะ เป็นอำเภอหนึ่ง นะเป็นจังหวัดหนึ่งและอำเภอหนึ่งที่อ่าบ่แล้งนะครับ แล้วก็ อ่าสีแล้งบ่ก็บ่เชิงแล้งครับพี่น้องก็คืออยู่ได้อ่าตลอดปีครับอืม บ่มีใบไม้แห้งนะ อ่าอำเภอนี้นะเขตนี้จังหวัดนี้นะ รถ รุ่นเก่าๆนะรุ่นยังเผาหัวอยู่ <laughs> นะยังใช้งานได้อยู่นะฮะลากไม้ลากไหลขน ของ จกจกจกแจกขึ้นลงขึ้นลงทุกวัดนะได้อยู่ บรรยากาศดีนะ ร่มรื่นนะครับ ชุ่มชื่น ฝนตกเช้าไหม ช่วงนี้อาจจะฝนตกดีแน่ มีจะมีกุดหลายๆกุดครับไอพี่นะครับพี่น้องนะครับเพิ่นกสิมานะครับ อ่าท่านใดที่เป็นมาเขารวมกิจกรรมหรือเก็บอารมณ์นะครับเพิ่นก็สิมีกุดให้หลวงพ่อพระอาจารย์ก็สิมีกุดให้เป็นกุดเป็นกุดไปนะครับแต่ว่าทำมาหลายอีหลีก็จะได้กางเต็นท์แล้วนะเฮ็ดเต็นท์นะครับเฮ็ดเป็นกะลาฟางนะครับ นี่นะ แบบนี้นะครับ นะครับ ได้เวลา นะครับเพิ่นนะครับขอระฆัง มาตักอาหารนะครับ แต่บ่าวไก่กับพาพี่พาน้องนะครับมา เดินนะครับยังเลาะ นะครับไป เบิ่ง สถานที่ต่างๆนะครับ เบิ่งสถานที่ต่างๆ นะ หลายๆกุฏครับเพราะว่า สถานที่กว้างครับนะ ก็หลายไร่อยู่ประมาณ อ่า ยี่สิบกว่าไร่ครับอยู่หม้องนี้ ตามกุฏต่างๆครับกุฏ นะครับ พระอาจารย์หลายๆกุฏนะ เสียงน้ำไหลฝนตกช่วงนี้ หลายๆกุฏนะ นี่พระอาจารย์เป็น เป็นอยู่ทางขอนแก่นนะพี่น้องโอ้ยหมากันนี้มาดกแท้ พูดนะ ตัดเสียอ่อน <laughs> โอ้ยพูดนะปวดโพ นะ ธรรมชาติครับพี่น้องเพราะว่า พระครู นะครับเพิ่งเป็น วัดปฏิบัตินะฮะ ก็สิปลูกต้นไม้ต้นไหลนะครับ บรรยากาศดีพี่น้องนะร่มรื่นชุ่มชื่น ก็จะมีการเข้าคอร์สนะครับหนึ่งเดือน เป็นหนึ่งเดือนเลยเด้ ก็สิออกประมาณวันที่ยี่สิบนะพี่น้อง ครับ หน่อไม้นะหน่อไม้บ้านเฮากะ เอิ้นหน่อไม้ฮวก นี่ เต็มนะกล้วยกับกล้วยน้ำว้าเพิ่นเออออกหน่วยออกเขี้ยมมาแล้ว ครับต้นใบบักกูดต้นบักนาวหลวงพ่อเพิ่นจะปลูกทุกอย่างครับ นะครับปลูกนะครับพืชไม้ผสมผสานนะ โอ้นะหลายๆกุด นี่ก็กุดของ น่าจะเป็นไผเนี่ย พระอาจารย์เป็ดหรือว่า ยังเป็นพระอาจารย์เป็ดนะฮะ เดกุดพระอาจารย์เป็ดนะแม่นอีหลีนะ นะ นะอันนี้ อยู่น้ำเพลินอยู่ตลอดนะ นี่นะบรรยากาศดีนะ นะพระอาจารย์เป็ดนะอยู่กุดนี้นะถ้ากินกุดเพิ่นอยู่ข้างบนครับแต่ว่าตรงใหญ่ลงมาข้างล่างนะเพราะว่าสลับกันนะในลายนะพระอาจารย์เป็นมากก็ต้องในนะจุดมอง มองธุดงค์มองจำ นะครับมองเก็บอารมณ์นะ ไปต่อพี่น้องนะ จากกุฏอาจารย์เป็ดนะครับเฮาก็สิย่างไปทางหน้าพุ่นละนะไปเรื่อยๆหลายๆกุฏ นะครับพระอาจารย์เพิ่นอยู่ทางพุ่นเด้นะบ่ได้เป็นคนจังหวัดเฮา ครับอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะ แต่เพิ่นก็นะมาอยู่จุดนี้แล้วนะ อืมเป็นจุดที่ เงียบสงบแล้วอยู่แล้วสบายใจนะเพิ่นก็เลยได้มามาจำอยู่วัดนี่นะครับเป็น วัดถ้ำแสงเทียนแต่ว่าตรงนี้เขาเชื่อว่าสวนธรรมครับมันจะอยู่คนละจุดนะแต่วัดถ้ำจะขึ้นไปอีกนะโอ้ต้นดอกชมพู่นะกำลังออกดอกออกหน่วย หลายๆกุฏครับพี่น้องนะครับพากันมาย่างเลาะย่างเบิ่งนะ บรรยากาศดีนะ อาจารย์ได้เฮ็ดไว้ สุดสุดอยู่ประมาณนี้ครับสุดตามทางนี่แหละ ทางโค้งซ้ายนี่ครับสุดต้นไม้นิดหน่อยใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขตสุดนี่นะครับ เดี๋ยวย่างรัดกุดทางนี้เอา ท่านใดครับสนใจครับ อยากมาปฏิบัติธรรมอยากมาเก็บอารมณ์นะครับเป็นคอร์สนะครับเป็นช่วง นะครับ กะ มาที่จังหวัดชัยภูมิครับอำเภอภักดีชุมพลนะครับ นะอยู่ตรงนี้ครับวัดถ้ำแสงเทียนนะครับหม่องผู้บ่าวไกลอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นกุฏของ อ่ามอมนะ มอม นะตำแหน่งมอมล่ะเด้นะแอบเบิ่งก่อนเราอยู่ใส่ เฮ็ดอย่างนี้เนาะมอมนี่เนาะ นะ พระอาจารย์ตั้งนะ เออกำลังสั่นอยู่ <laughs> แอบหลักจอบเบิ่ง <laughs> นะครับอันนี้พระอาจารย์เพิ่นก็สิมี นะครับวัดนะฮะของพระอาจารย์เพิ่น อีกอยู่หม่องหนึ่งครับอยู่ที่อ่าอำเภอหนองบัวแดงนะแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นก็สิมาเข้าคอร์สอยู่นี่ทุกประจำนะครับนะครับอันนี้ นะหม่อมตั้งพระอาจารย์ตั้งนะฮะหลายๆกุฏครับ หลายๆพื้นที่นะผู้ใดนะ ที่นะครับ อ่าชอบแบบสงบสงบนะชอบแบบนะธรรมชาตินะ หรืออยากมาเก็บอารมณ์ครับปฏิบัติธรรมนะ ที่นี่ครับวัดถ้ำแสงเทียนนะจังหวัดชัยภูมิครับอำเภอภักดีชุมพลนะครับที่บ่าวไก่อยู่นี่จะเป็นตำบลบ้านเจียงเด้อ นะอ่ะเข้ามาได้นะ ไปต่อพี่น้องนะ แวะคุยกับพระอาจารย์เราอยู่ สายๆกันนะสิลงอีกเรื่องฝนนี่เนาะ ช่วงนี้ฝนตกซุมื้อครับ ตกซุมื้อซุมื้อ แต่ว่าเช้านี้ยังบ่ตกอยู่ ก็เลยย่างมาได้มื้อนี้คันฝนตกย่างมาบ่ได้ <laughs> วันนี้เราสิถ่ายช่วงฝนตกกะมันถ่ายอยู่พี่น้องแต่ว่า เสียงน้ำเสียงฝนมันดังนะมันก็สิแทรกกับเสียงเว้านะครับก็เลยบ่าวไก่ก็เลยบ่ได้ถ่าย นะครับช่วงฝนตก มาลงให้พี่น้องเบิ่งนะ มันก็เสียงดังนะเสียงน้ำไหลพี่น้อง นะครับ โอ้หน่อไม้กำลังออก <laughs> หน่อไม้นะ หลายครับแต่ว่ากะ นะครับยัง ย่างบ่รอบครับคันสิย่างก็สิเมื่อยแน่ นะ นี่อันนี้ผู้ปฏิบัติครับประจำอยู่วัดนะฮะ พ่อทรายพ่อสวัสดีครับ เป็นไงคะ
คือเก่าล่ะปวดคือเก่าล่ะ
อืม ไปย่างไปย่างมาเอา อันก็เป็นแผลมั้งนะ ถึงอีหยังข้างหลังนะ ว่าบ่แม่นดอกแผลใหญ่ปานนั้น นี่นะ มานะครับ กลับมาหม่องเก่านะ ไปหม่องครัวนะ นะครับหม่องเพิ่นตักอาหารกันนะ ยังย่างบ่รอบครับลังย่างได้ครึ่งหนึ่งนะ คันสิย่างรอบก็ สิโดนแน่นะ ใช้เวลาโดนนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง อ่าประมาณนี้ครับกสิมานะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งเรื่อยๆครับอ่า แต่ละมื้อแต่ละเว็นครับเพิ่นอ่าสิเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับทางวัดนะครับ นะบ่าวไก่คนมักเลาะก็ไปเลาะสู่หม้องสู่แจนะพี่น้องเอ้ยนะครับหม้องใดไปก็สิพาพี่พาน้องไปนำ นะครับอ่าถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งไปนำกันนะครับ อาจจะมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะแต่ก็เฮามาเบิ่งแบบธรรมชาตินะฮะแบบบ้านๆทาง อีสานบ้านเฮานะฮะ นี่อันนี้โรงครัว โรงครัว อันนี้กันแมงวันนะฮะช่วงหน้านี้แมงวันหลาย นะครับแมงวันหลาย อันนี้แม่ชีนะแม่ชีเจี๊ยบ อันนี้พระครูสมพงษ์ครับเจ้าอาวาส บรรยากาศนะ อันนี้ห้องครัวครับ เพิ่นตักแล้วหมดแล้วล่ะนะ ครับเอาซ้ำอีกสักก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับอ่าข้างหน้านะเดี๋ยว เราไกลพามาเบิ่งนะครับ แต่ละมื้อนะเพิ่นมีกิจกรรมหยังแหน่มื้อนี้ก็สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ